บทที่หกร้อยสามสิบแปด ใช่นี่คือความภาคภูมิใจของเขาในฐานะที่เป็นบุคคลแรกในรุ่นน้องของเผ่าอสูรนกยูง แม้แต่รุ่นน้องของราชวงศ์ก็ยังให้เกียรติเมื่อพวกเขาเห็นเขา เขามีพรสวรรค์อย่างมากแต่เขาไม่เคยหย่อนยานและทำงานหนักตลอดเวลา เมื่อหวังหลิงอายุ สิบหก ปีเขาได้ยินจากพ่อว่าเขาเป็นคนที่โดดเด่นที่สุดในรุ่นน้องของเผ่าอสูรนกยูงการเกิดขึ้นของจักรพรรดิเท่านั้นที่สามารถแก้ปัญหาทั้งหมดได้ หวังหลิงรับหน้าที่นี้เป็นความรับผิดชอบของเขาเสมอ ฝึกฝนอย่างหนักและในที่สุดก็ทะลวงจนกลายเป็นระดับพระเจ้าเมื่อหนึ่งปีครึ่งที่แล้ว และสวมมงกุฎทองคำของนกยูงด้วยมงกุฎตอทองคำเขามีสิทธิในการรับมรดกดังนั้นเขาจึงเป็นมกุฎราชกุมารแห่งมงกุฎตอทองคำเสมอามา อย่างไรก็ตามเนื่องจากเขาไม่ใช่ราชวงศ์เขาจึงต้องติดตามเหมยกงจื่อก่อนจะสืบราชสันตติวงศ์ อย่างไรก็ตามหวางหลิงไม่เคยถือว่าเมยอกงจื่อเป็นคู่แข่ง คนหนึ่งเป็นเพราะเธอมีเลือดผสม และอีกคนหนึ่งเป็นเพราะเขามั่นใจในความแข็งแกร่งของตัวเอง อย่างไรก็ตามสิ่งที่ไม่มีใครคิดก็คือในช่วงเวลาสั้นๆนี้เพียงหนึ่งหรือสองปีเหมยกงจื่อได้ล่าถอยและฝึกฝนภายใต้การนำของราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ก่อน จากนั้นจึงผ่านการตรวจสอบดินแดนบรรพบุรุษเพื่อดูแลสวรรค์ขนนกสวรรค์ซึ่งทำให้เจ้าหญิงรอ พบว่าราชาอสูรนกยูงมีเจตนาที่จะส่งต่อตำแหน่งของปรมาจารย์ไปยังทายาทผสมของเหมยกงจื่อ ในช่วงเวลานั้นเองที่หวังหลิงสังเกตเห็นน้องสาวตัวน้อยคนนี้ แม้ว่าหวังหอยานจะบอกเขาไปนานแล้วว่าเหมยกงจื่อไม่ได้อ่อนแอ แต่หวังหลิงไม่สนใจในเวลานั้นเขาไม่เคยคิดว่าจะมีใครที่สามารถแข่งขันกับเขาในหมู่เพื่อนของเขาได้ อย่างไรก็ตามตอนนี้มันแตกต่างออกไปวันนี้เหมยกงจื่อยืนอยู่ในตำแหน่งทายาทของผู้เฒ่า หวังหลิงยังได้รับแจ้งว่าไปเหนียวเฉาหยางอาจเป็นโอกาสสุดท้าย เดิมทีผู้ท้าชิงไม่ได้จัดการให้หวังหลิงเพราะหวังหลิงอยู่ในระดับพระเจ้า และเหมยกงจื่ออยู่ที่ระดับเก้า อย่างไรก็ตามผู้ท้าชิงเดิมหลายสิบคนสูญเสียคุณสมบัติที่จะท้าทายภายใต้เงื่อนไขของราชาปีศาจขั้นสูงของเหมยกงจื่อ แม้ว่าราชาปีศาจจะยังคงมีอยู่แต่หวังหลิงเพิ่งได้รับเสียงจากบิดาของเขาและขอให้เขาปรากฏตัวครั้งสุดท้าย แต่หวังหลิงไม่สามารถรอได้อีกต่อไป และความเย่อหยิ่งภายในของเขาทำให้เขาเป็นคนแรกที่ลุกขึ้นยืน ถ้าเขาไม่สามารถเอาชนะเหมยกงจื่อในการต่อสู้ที่ยุติธรรมได้ เขาต้องเผชิญหน้าอะไรเพื่อชิงตำแหน่งปรมาจารย์ สภาพจิตใจของเขาไม่อนุญาตให้เขาเป็นนักล่าต่อรองราคา ได้โปรด เหมยกงจื่อไม่ได้ตั้งใจจะพูดกับหวังหลิงมากกว่านี้ ในสายตาเธอไม่ว่าใครจะเป็นใครก็เป็นคู่ต่อสู้ก็พอจะเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ฉันไม่รู้ว่าจะมีความท้าทายอีกมากเพียงใดในอนาคต เพราะฉะนั้นอย่าเสียเวลาเลย พื้นที่ของแท่นสูงนั้นไม่ใหญ่เกินไปและอยู่ไกลจากแท่นแข่งขันของศาลบรรพบุรุษแต่พื้นดินไม่ใช่ที่สำหรับขุมพลังในระดับของพวกเขาที่จะต่อสู้ แสงสีเงินกระพริบและในทันทีร่างทั้งสองก็ลอยขึ้นไปในอากาศแล้ว อย่าใช้ขนนกสวรรค์ เสียงของเจ้าหญิงดังขึ้น ขนนกสวรรค์เป็นสิ่งประดิษฐ์ของกลุ่มเมืองและเป็นผู้ควบคุมอวกาศด้วย ข้อดีขององค์การมีขนนกสวรรค์นั้นมากเกินไป แต่ในความเป็นจริงขนนกสวรรค์รู้จักเจ้านายของเหมยกงจื่อและการแข่งขันนี้ไม่ได้กำหนดว่าไม่สามารถใช้สิ่งประดิษฐ์ได้ เมื่อเธอตะโกนประโยคนี้ตอนแรกเจ้าหญิงคิดว่าราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่จะหยุดเธอ แต่ที่ทำให้เธอประหลาดใจราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ไม่ได้พูดอะไรเลยและยังคงจับมือเธอไว้ ในเวลานี้เจ้าหญิงรู้สึกจางๆว่าฝ่ามือของราชาปีศาจนกยูงนั้นเย็นลงเล็กน้อย และดูเหมือนว่ามันจะไม่อบอุ่นเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไป เธอมองไปที่สามีของเธอโดยไม่รู้ตัว แต่ได้ยินเขาถอนหายใจ มันไร้ประโยชน์ ร่างสองร่างปรากฏขึ้นพร้อมกันและเหนือหัวของพวกเขามีมงกุฎนกยูงสีทองและมงกุฎนกยูงทองคำขาว ซึ่งงดงามมาก หวังหลิงทำท่าทางเชิญเหมยกงจื่อ เหมยกงจื่อชี้มือขวาขึ้นไปบนฟ้า ผมสีดำของเขาปลิวไสวไร้ลม วินาทีถัดมาท้องฟ้าก็มืดลงและปราสาทโบราณของเผ่าอสูรนกยูงก็ถูกปกคลุมไปด้วยความมืดมิด โดยมีแสงดาวเพียงเล็กน้อยที่ส่องประกาย หวังหลิงตะลึงไปครู่หนึ่งเคลื่อนดวงดาวเธอเชี่ยวชาญเคลื่อนดวงดาวจริงหรือ เธอเพิ่งเสร็จสิ้นการเข้าร่วมการแข่งขันนั่นคือเธอควรจะเพิ่งเสร็จสิ้นภัยพิบัติของเธอ ดังนั้นเธอจึงเชี่ยวชาญแล้วทักษะเวทมนต์ หวังหลิงไม่สนใจตำแหน่งแชมป์ของเหมยกงจื่อมากนัก ในความเห็นของเขาสิ่งที่แม้แต่น้องสาวคนนี้สามารถทำได้ถ้าเขาไม่ถึงระดับพระเจ้าเขาก็สามารถทำได้อย่างแน่นอน แต่ในขณะนี้การแสดงออกของหวางหลิงเริ่มเคร่งขรึมเคลื่อนดวงดาวไม่ใช่สิ่งที่สามารถใช้ได้โดยไม่ได้ตั้งใจ แน่นอนเขาทำได้ แสงสีเงินพุ่งสูงขึ้นขนนกยูงปรากฏขึ้นในมือของหวางหลิง และมงกุฎทองคำเหนือศีรษะของเขาก็ระเบิดเป็นแสงระยิบระยับ และทันใดนั้นในท้องฟ้าที่มืดมิดแสงดาวก็สว่างไสวมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อผู้เล่นสองคนที่สามารถต่อสู้กับดวงดาวได้ พวกเขาจะแข่งขันกันเพื่อแสงดาวซึ่งเทียบเท่ากับการต่อสู้กับธาตุอวกาศ เหมยกงจื่อยังคงใช้มือขวาชี้ขึ้นไปบนท้องฟ้า ในเวลาต่อมาหวางหลิงอยู่ในภวังค์มงกุฎทองคำขาวบนศีรษะของเหมยกงจื่อก็เปล่งแสงออกมา และจิตสำนึกอันกว้างใหญ่ก็แกว่งไปมารอบตัวเธอ หวังหลิงรู้สึกราวกับว่ามีบางอย่างลอกออกจากเขา และร่างกายของเขาก็ว่างเปล่าทั้งหมด ในเวลาต่อมาร่างกายของเขาเริ่มหลุดออกจากอากาศ และเขาต้องปล่อยปีกนกยูงเพื่อควบคุมร่างกายของเขา แถบแสงสีเงินรวมตัวกันและก่อตัวขึ้นในอากาศ พันรอบร่างของเหมยกงจื่อและรวมเข้ากับร่างของนางอย่างเงียบๆเข็มขัดแสงค่อยๆกลายเป็นกระแสน้ำวนหมุนไปรอบๆร่างกายของเธอและร่างกายของหวางหลิงก็มืดลงแล้ว เหมยกงจื่อมองไปที่หวางหลิงซึ่งอยู่ในตำแหน่งที่ต่ำกว่าเขา บินขึ้นไปในอากาศด้วยปีกของเขา มือขวาของเขาชี้ไปที่ท้องฟ้าอย่างช้าๆและชี้ไปที่หวางหลิง หวังหลิงยกขนนกยูงในมือขึ้นโดยไม่รู้ตัว กระตุ้นพลังแห่งเลือดให้แสดงความสามารถอย่างเต็มที่ แต่ในวินาทีต่อมาเขาพบว่าพลังของเลือดดูเหมือนจะถูกแช่แข็ง และเขาไม่สามารถระดมมันได้เลยสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้นก็คือเห็นได้ชัดว่ามีองค์ประกอบของอวกาศที่ไม่มีที่สิ้นสุด แต่ไม่มีองค์ประกอบในอวกาศเพียงชิ้นเดียวที่เต็มใจที่จะเชื่อฟังคำสั่งของเขา วินาทีถัดมาร่างกายของเขาก็แข็งทื่อในอากาศ แสงสีเงินค้างอยู่และเขาไม่สามารถเคลื่อนไหวได้อีกต่อไป ด้วยแสงสีเงินวาบเมื่อหวังหลิงปรากฏตัวอีกครั้ง เขาอยู่ใต้เวทีแล้วต่อหน้าผู้อาวุโสและโซ่ตรวนเชิงพื้นที่บนร่างกายของเขาทำให้เขาไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ ในอากาศเหมยกงจือขมวดคิ้วเล็กน้อยและเธอก็รู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย แค่นั้นแหละท้าทายฉันในระดับนี้หรือไม่มันง่ายกว่าเมื่อฉันเข้าร่วมศาลบรรพบุรุษและเผชิญหน้ากับศัตรูที่ทรงพลัง เมื่อการต่อสู้ใกล้จะเริ่มต้นเหมยกงจือเรียกพลังแห่งอวกาศมาหลอมรวมตัวเองกับพลังแห่งอวกาศ จากนั้นเธอก็รู้สึกว่าอีกฝ่ายกำลังพยายามชักจูงพลังแห่งอวกาศและแม้แต่แสงดาวที่กำลังแข่งขันเพื่อเธอจากนั้นเธอก็ดึงพลังแห่งอวกาศทั้งหมดไปใช้เองโดยธรรมชาติแล้วเธอก็กีดกันพลังแห่งอวกาศอีกฝ่าย ใช่ถูกกีดกันโดยตรง ต่อหน้าเธอหวังหลิงไม่สามารถระดมพลังแห่งอวกาศได้เลย ในระดับ แอทริบิวต์ เดียวกันเรียกว่าการปราบปรามระดับหรืออาจกล่าวได้ว่าเป็นการปราบปรามสายเลือด มันยังเป็นผู้ควบคุมพื้นที่และอีกฝ่ายก็สูญเสียการควบคุมพื้นที่ด้านหน้าของเธอไปหมดแล้ว พวกเขาจะสู้ได้อย่างไร การควบคุมพื้นที่ที่ง่ายที่สุดให้หวังหลิงกลับมาที่พื้นโดยตรง และการต่อสู้จบลง ผู้ชมเงียบไปครู่หนึ่ง ทุกคนในเผ่านกยูงรู้ว่าหวังหลิงเป็นใคร มีความสามารถและความแข็งแกร่งเพียงใด เขาเป็นคนแรกในรุ่นน้องอย่างแท้จริง แม้ว่าผู้คนจากเผ่าพันธุ์อื่นจะไม่รู้จักหวังหลิง พวกเขาก็ยังสามารถเห็นได้ว่าเขาคือราชาปีศาจที่ทรงพลัง อย่างไรก็ตามเขายังเป็นระดับพระเจ้าเพียงแค่เผชิญหน้ากันเท่านั้น ช่องว่างพลังนี่มันอะไรกันเนี่ย บทที่หกร้อยสามสิบเก้าใบหน้าของบรรดาผู้ที่รวมเป็นหนึ่งกับเจ้าหญิงซี่เซียวในเวลานี้ ตลอดมาพวกเขาคิดว่าการต่อต้านที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในวันนี้คือราชาปีศาจนกยูง ดังนั้นพวกเขาจึงจำกัดเขาไว้ในรูปแบบต่างๆ แต่สิ่งที่พวกเขาไม่คาดคิดก็คือความแข็งแกร่งของเหมยกงจือนั้นแข็งแกร่งมากอยู่แล้ว เมื่อเธอจัดการองค์ประกอบอวกาศในฐานะราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่พวกเขาสามารถสัมผัสได้ถึงการเรียกร้องไปยังองค์ประกอบอวกาศเหมือนผู้ส่งสารในอวกาศ เช่นเดียวกับจิตสำนึกอันทรงพลังซึ่งเกินความเข้าใจในระดับราชาอสูร โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแง่ของคุณสมบัติของอวกาศ ดูเหมือนว่าเหมยกงจื่อจะถูกรวมเข้ากับองค์ประกอบของอวกาศโดยไม่มีความแตกต่างระหว่างกัน เป็นผู้ส่งสารที่แท้จริงขององค์ประกอบอวกาศ และเป็นส่วนหนึ่งขององค์ประกอบของอวกาศ ความสนิทสนมขององค์ประกอบอวกาศที่มีต่อเธอเป็นสิ่งที่กลุ่มอสูรนกยูงไม่เคยรู้สึก นี่ดูเหมือนจะเป็นการต่อสู้ที่ธรรมดามาก แต่ก็น่าตกใจมาก หวังหลิงไม่ได้แข็งแกร่งที่สุดในบรรดากลุ่มอสูรนกยูงระดับพระเจ้า ราชาปีศาจผู้เฒ่าควรแข็งแกร่งกว่าเขา แต่เขาไม่ใช่คนที่อ่อนแอที่สุดอย่างแน่นอน ต่อหน้าเหมยกงจือหวังหลิงไม่สามารถแม้แต่จะระดมองค์ประกอบอวกาศ ดังนั้นใครในเผ่าสัตว์ประหลาดนกยูงสามารถแข่งขันกับเธอได้ เมื่อราชาอสูรผู้ยิ่งใหญ่ขึ้นไป เธอจะเอาชนะเธอได้หรือไม่เมื่อเธอคว้าธาตุอวกาศ ยิ่งกว่านั้นเธอไม่ได้ใช้หลิงสวรรค์เลย ถ้าถังซานอยู่ที่นี่เขาจะเข้าใจอย่างแน่นอนว่าเหมยกงจือในเวลานี้ถึงระดับระนาบแล้วในการควบคุมองค์ประกอบอวกาศของเขา กล่าวคือเธอคือผู้ที่อยู่ใกล้องค์ประกอบอวกาศในระนาบนี้มากที่สุด และแม้แต่เจ้าของดาวก็ไม่สามารถหยุดเธอจากการเข้าใกล้องค์ประกอบอวกาศในเรื่องนี้ได้อีกต่อไป ความทุกข์ยากของปีศาจทองทั้งหกและแปดถิ่นทุรกันดารนั้นทรงพลังและน่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่ง และเป็นไปไม่ได้ที่เหมยกงจือจะรอดจากการฝึกฝนดั้งเดิมของเขา แต่เมื่อเธอผ่านไปจริงๆ แม้แต่ดาวเองก็เชื่อโดยไม่รู้ตัวว่าเธอไม่ได้รับผลกระทบจากเครื่องบินอีกต่อไป และองค์ประกอบอวกาศก็จำเธอได้โดยตรงว่าเป็นเจ้านาย นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของสายเลือดของเผ่านกยูงอีกต่อไป หลังจากประสบความสำเร็จในการก้าวข้ามหายนะและยึดเอาสายเลือดมนุษย์เข้าครอบงำ เหมยกงจือไม่เพียงแต่ปลุกเร้าความศักดิ์สิทธิ์ของดาวดวงนี้เท่านั้น แต่ยังรวมถึงดาบเวทมนต์ที่นำมาด้วย เทพอสูรที่เป็นของชาติก่อนของเธอ เจตจำนงอันศักดิ์สิทธิ์บางอย่าง ในสายเลือดอวกาศไม่มีใครใกล้ชิดกับองค์ประกอบอวกาศมากกว่าเธอ แน่นอนว่าความแรงของหวางหลิงไม่ได้แย่ขนาดนั้น ถ้าเขาเชี่ยวชาญความสามารถของคุณสมบัติอื่น แม้ว่าเหมยกงจือจะชนะได้เขาก็ยังต้องต่อสู้อยู่พักหนึ่ง อย่างไรก็ตามหวางหลิงเชี่ยวชาญความสามารถของแอทริบิวต์อวกาศและเขายังเป็นเผ่าปีศาจนกยูงดังนั้นการปราบปรามสายเลือดอย่างสมบูรณ์ทำให้เขาไม่สามารถออกแรงได้เลย นี่คือตัวควบคุมพื้นที่จริง เหมยกงจือรู้สึกเงียบๆว่าธาตุอวกาศส่งเสียงเชียร์อยู่รอบตัวเธอ และเธอก็ได้รับความเข้าใจใหม่เกี่ยวกับความแข็งแกร่งของเธอหลังจากที่เธอบุกทะลวง จนถึงตอนนี้เธอยังไม่ได้ย่อยพลังที่สายฟ้ามอบให้เธออย่างสมบูรณ์ และด้วยการเปลี่ยนแปลงในความรู้ความเข้าใจ ความเร็วในการย่อยอาหารดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อย เมื่อนายน้อยเมยอค่อยๆร่อนลงบนแท่นสูงและกลับไปยังที่ซึ่งราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่เคยอยู่มาก่อน เผ่าปีศาจนกยูงก็เงียบ แม้ว่ากลุ่มอสูรนกยูงทั้งหมดจะไม่น่าเชื่อในฉากที่น่าทึ่งนั้น แต่ข้อเท็จจริงก็อยู่ตรงหน้าพวกเขา ราชาปีศาจนกยูงหันศีรษะไปดูเจ้าหญิงและผู้อาวุโส แล้วพูดเบาๆว่า คุณต้องการดำเนินการต่อหรือไม่ คุณต้องการขึ้นไปยังราชาปีศาจตัวใหญ่เพื่อลองหรือไม่ ระดับพระเจ้ายังใช้พลังได้มากเพียงใดเมื่อต้องเผชิญกับการควบคุมพื้นที่อย่างแท้จริง ดังคำกล่าวที่ว่า ผู้มีอำนาจหมกมุ่นอยู่กับที่ผู้ยืนดูก็กระจ่าง วันนั้นเหมยกงจือประสบความสำเร็จในการก้าวข้ามหายนะ และราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ได้พาเธอและถังซานกลับมา ในขณะนั้นแม้ว่าเหมยกงจือจะอยู่ในอาการโคม่าในขณะนั้น ราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ก็ยังรู้สึกว่าองค์ประกอบอวกาศในอากาศดูเหมือนจะปกป้องพวกเขา ปรมาจารย์ที่แทรกซึมเข้าไปในร่างกายของเหมยกงจืออย่างต่อเนื่อง ถึงแม้ว่าจะเป็นกับเขาก็ตามองค์ประกอบของอวกาศค่อนข้างถูกแยกออกจากกันเนื่องจากการมีอยู่ของเหมยกงจือ ในเวลานี้เหมยกงจือเป็นร่างธาตุที่บริสุทธิ์ที่สุดแล้ว และเขาก็สูงกว่าร่างกายธาตุหนึ่งระดับ ดังนั้นเขาน่าจะเป็นนักธาตุในตำนาน ในฐานะนักธาตุเธอเป็นผู้ดำรงอยู่ที่ไม่เหมือนใครท่ามกลางองค์ประกอบต่างๆของคุณลักษณะของเธอเอง องค์ประกอบของ attribute ใดๆในระนาบเดียวกันสามารถปรากฏในองค์ประกอบเดียวเท่านั้น และการมีอยู่ของ attribute เดียวกันเมื่อเผชิญกับองค์ประกอบนั้นจะไม่สามารถควบคุมองค์ประกอบนี้ได้ แม้ว่าขอบเขตของเหมยกงจือจะอยู่ที่ระดับของราชาอสูรเท่านั้น แต่เธอก็สามารถเอาชนะระดับเทพต่อหน้าเผ่าเดียวกันได้ แม้แต่ราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ก็ไม่คิดว่าเขาจะสามารถเอาชนะเหมยกงจือได้ในตอนนี้ แม้แต่พลังของ attribute ดั้งเดิมก็ไม่สามารถระดมได้อย่างราบรื่น จะต่อสู้กับสิ่งนี้ได้อย่างไร ดังนั้นเกี่ยวกับการต่อสู้แบบประจันบาน ในกลุ่มราชาปีศาจนกยูงไม่เคยกังวลหลังจากที่เขากลับมา การขยายเวลาอีกห้าวันคืออะไรเพียงเพื่อให้ลูกสาวได้พักผ่อนและปรับสภาพร่างกาย คำถามของเผ่าคืออะไรต่อหน้าพลังอวกาศแผนการใดๆที่พวกเขามีอยู่ก็ไร้ประโยชน์ คุณต้องรู้ว่าแม้แต่ในหมู่จักรพรรดิองค์ปัจจุบัน ก็ไม่มีใครสามารถเป็นทูตธาตุได้ และแม้แต่จักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่แห่งการเผาสวรรค์และอมตะนิรันดร์ก็ยังไม่ถึงระดับขององค์การทูตธาตุไฟ เป็นไปได้ว่าสถานะของเหมยกงจือนั้นสูงเพียงใดในองค์ประกอบของอวกาศ และความเปราะบางของเผ่านกยูงซึ่งเป็นผู้สืบทอดคุณสมบัติอวกาศอยู่ตรงหน้าเธออย่างไร อาจกล่าวได้ว่าภายใต้การนำของเธอ หากเผ่าสัตว์ประหลาดนกยูงรวมกันเป็นหนึ่ง เผ่าสัตว์ประหลาดนกยูงทั้งหมดจะพัฒนาเร็วกว่าเมื่อก่อนมาก หลังจากภัยพิบัติเหมยกงจือได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง และแม้แต่ตัวเธอเองก็ไม่รู้ว่าเธอกลายเป็นการดำรงอยู่ของระดับธาตุนั้นเทียบเท่ากับการช่วยให้เธอฝ่าวงล้อมของดาวและไปถึงระดับดังกล่าว นี่ยังหมายความว่าหายนะที่เธอได้ผ่านไปนั้นรุนแรงที่สุดในบรรดาภัยพิบัติทางสายฟ้าที่ผู้คนที่ประสบความสำเร็จทุกคนในโลกต้องเผชิญ ราชาปีศาจนกยูงมีคำพิพากษาเช่นนี้ ดังนั้นเขาจึงไม่สนใจการต่อสู้แบบประจันบาน ในปัจจุบันในตอนนี้เขายังคงจับมือของเจ้าหญิงไว้แน่น แต่เหมือนเป็นการประคองร่างกายของเธอ ป้องกันไม่ให้เธอตื่นเต้นกับฉากตรงหน้าเธอมากเกินไป คนต่อไป เหมยกงจื่อยืนอยู่บนแท่นสูงและมองลงมาที่ผู้คนของเผ่าอสูรนกยูง คนต่อไปหวังหลิงพ่ายแพ้ต่อหน้าเธอคนต่อไปมาจากไหน เจ้าหญิงซี่เผือดโยกเยกแม้ว่าเธอจะไม่ทราบตัวตนของทูตทาสเหมยกงจื่อในฐานะผู้เสืบสกุลของจักรพรรดิ เธอก็ทราบดีเช่นกันเหมยกงจื่อที่อยู่ตรงหน้าเขาแม้แต่ราชาปีศาจตัวใหญ่ก็ไม่สามารถเอาชนะมันได้ เราจะทำต่อไปได้อย่างไรตะวันรุ่งร้อยนกกลายเป็นเรื่องตลกในเวลานี้ ในเมื่อชาวต่างชาติก็สามารถเข้าร่วมได้ ทำไมฉันไม่ลองบ้าง ในขณะนี้เป็นหวัดเสียงฟัง ทันทีหลังจากนั้นร่างหนึ่งก็พุ่งออกมาจากผู้ชมและอุณหภูมิของอากาศก็ลดลงเขาเปิดปีกสีฟ้าสดใสคู่หนึ่งกระพือปีกและเขาได้ขึ้นแท่นสูงแล้ว นี่คือผู้ชายที่ดูค่อนข้างหนุ่มเขายืนอยู่บนเวทีและมองไปยังเหมยกงจื่อด้วยความอยากรู้อยากเห็นเล็กน้อย เมื่อผู้อาวุโสคนที่สามของเผ่าอสูรนกยูงเห็นสิ่งนี้ ตาของเขาอดไม่ได้ที่จะลดขนาดลง และเขาพูดโดยไม่รู้ตัวว่า ตระกูลไอฟีนิกซ์ ปีกสีน้ำเงินอันเป็นสัญลักษณ์เหล่านั้นไม่พบในสายพันธุ์อื่น ชายหนุ่มยิ้มเล็กน้อยและกล่าวว่า นกนับร้อยตัวลุกขึ้นสู่ดวงอาทิตย์ เราจะคิดถึงตระกูลราชาแห่งนกนับร้อยได้อย่างไร เมื่องออยู่เชื้อสายของฟีนิกซ์น้ำแข็งมาท้าทาย ดวงตาของเหมยกงจือกลายเป็นเย็นชา แต่ในขณะนี้การส่งเสียงของราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ก็ดังขึ้นในหูของเธอ อย่าฆ่า เหมยกงจือตกตะลึงชั่วขณะแท้จริงในขณะนั้นจิตสังหารก็ผุดขึ้นในหัวใจของนาง หูเหมิงอยู่มองไปที่ราชาปีศาจนกยูงใต้เวที ยังคงยิ้ม ราชาปีศาจนกยูงฉันขอท้ามันได้ไหม ราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่กล่าวเบาๆ ใช่